สวัสดีค่ะ พบกับ 每日中文词林 ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิดมีคำเกี่ยวกับโรงแรมมาฝากคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือคำว่าการ์ดห้องนั่นเองนะคะ คำว่าการ์ดห้องนะคะ ในภาษาจีนก็คือฝังขา ฝังขา และถ้าเกิดว่าเราไปที่โรงแรมนะคะ แล้วพนักงานเขาจะให้การ์ดห้องกับเรานะคะ เขาจะพูดว่า这是你的房卡这是你的房卡这ก็คือนี้นะคะ是แปลว่าคือค่ะ你นะคะ แปลว่าคุณ的แปลว่าของ房卡ก็คือการ์ดห้องนั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ这是你的房卡นี่คือการ์ดห้องของคุณนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。